ครับเราจะคีบพลอยเพทายขาวให้ดูนะครับ เพทายขาวนะครับ แวววาวครับ อันนี้เป็นก้นชั้นธรรมดานะครับ ให้ดูก้นเพชรก็มีนะครับ ก้นชั้นธรรมดา ให้ดูก้นเพชรก็จะแวววาวสวยนะครับ ให้ดู ความแวววาวของพลอยเพทายขาวนะครับ อันนี้ครับก้นเพชร แสงจ้านะครับ แสงจ้าอย่างนี้เลยครับเป็น แวววาว ระหว่างก้นเพชรกับก้นชั้นคนละแบบกันนะครับ เมื่อให้ คีบให้ดู ครับ ขาวนะครับขาวสวยครับเราคีบให้ดู อย่างนี้จะชัดเจนนะครับขาวบริสุทธิ์ คีบให้ดูเป็นพลอย เพทายขาวนะครับ